เมื่อเมืองสำคัญกว่าประเทศ อาจเป็นทางออกของเศรษฐกิจไทย เมื่อเรารู้เทรนด์นี้แล้ว เราจะใช้ประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ เนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณกรณ์ จาติกวณิชนะครับ เกี่ยวกับเรื่องปัญหาเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจในประเทศไทยเนี่ยมากมายหลากหลายเลย แล้วก็พูดถึงทางออกและโอกาสเป็นไปได้ของเศรษฐกิจไทย เทปนะครับก็จะออกในวันที่ 21 นะครับ ซึ่งเป็นวันพุธหน้านะครับ อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยรอติดตามชมกันนะครับ พอได้คุยกับคุณกรณ์แล้วเนี่ยทำให้ผมต้องคิดต่อไปว่า ถ้าในประเทศจะเดินทางนี้ จะแก้ไขปัญหาแบบนี้ จะส่งเสริมด้านอุตสาหกรรมแบบนี้ แล้วโลกกำลังจะไปทางไหน ผมจึงได้ไปอ่านบทความของ McKinsey ครับ Future of Asia ผมจึงเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วก็สอดคล้องกันมากเลยครับ เพื่อที่เห็นเทรนด์ใหญ่ประเทศต่างๆในเอเชีย และเศรษฐกิจโลกจะไปทางไหน ณ ปัจจุบันนะครับ หลายๆคนนะครับบอกเลยว่า Go East ให้มาตะวันออกให้มาเอเชีย โลกกำลังจะมาทางนี้ เรื่องเหล่านี้พิสูจน์แล้วว่ามีโอกาสเป็นจริงสูงมากครับ เพราะมีการคาดการณ์กันว่านะครับ ในปี 2040 ก็คือประมาณอีก 20 ปีนะครับ เศรษฐกิจในเอเชียในทวีปนี้นะครับ จะมีมูลค่าถึง 50% ของโลก แต่ปัจจุบันนะครับอยู่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง แล้วในฝั่งของยุโรปและอเมริกาจะมีสัดส่วน GDP ลดลงเมื่อเทียบกับ GDP ของโลกนั่นเอง เท่านั้นไม่พอครับ ถ้าพูดถึงกำลังแรงงานวัยกำลังพัฒนาใน 20 ปีต่อจากนี้นะครับ จะมีกำลังแรงงานเพิ่มขึ้นถึง 400 ล้านคน และอยู่ในวัยหนุ่มสาวด้วย สิ่งเหล่านี้พูดกันมานานแล้วครับ แล้วในสิ่งที่หลาย ๆ คนไม่รู้คือเรารู้สึกว่าเอเชียเนี่ยก็มีปัญหาต่อกันนะ มีความขัดแย้งนะ บางทีประเทศในเอเชียเนี่ยเรามุ่งเน้นที่จะส่งออกไปยุโรปในอเมริกามากกว่า แต่จริงๆแล้วนะครับ ประเทศในเอเชียมีการค้าขายต่อกันสูงมาก เท่านั้นไม่พอเมื่อพูดถึงการลงทุนระหว่างภายในภูมิภาคแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าทวีปเอเชียเนี่ยประเทศต่างๆ ลงทุนซึ่งกันและกันมาก อย่างที่เราเห็นนะครับ จีนมาลงทุนในไทย ในเวียดนาม ในลาว ญี่ปุ่นก็มาลงทุนในไทย สิงคโปร์ก็มาลงทุนในไทย เรามีความเชื่อมโยงทางด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรม และแม้แต่การอพยพคน ซึ่งรวมถึงการท่องเที่ยวเนี่ยสูงมากนะครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากจะขออนุญาตแบ่งประเทศในทวีปเอเชียเนี่ยแบ่งเป็น 4 กลุ่ม เหมือนกับที่ McKinsey แบ่งเพื่อได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว ประกอบไปด้วยสิงคโปร์เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ญี่ปุ่น กลุ่มที่2นะครับจีน ใช่แล้วครับ จีนประเทศเดียวเลย เพราะว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีเขตเศรษฐกิจอันดับ 2 ของโลกนะครับ กลุ่มที่3ครับก็คือประเทศกำลังพัฒนา ก็ไทย เวียดนาม พม่า ฟิลิปปินส์ อินโด แล้วก็ประเทศด้อยพัฒนา หรือประเทศ frontier ประเทศเกิดใหม่เนี่ยก็คืออินเดีย บังคลาเทศ ประเทศต่างๆ พวกนี้ครับที่เป็นประเทศเล็กๆ จากข้อมูลนะครับจะเห็นได้ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยการค้าขายระหว่างเอเชียนะครับใน 4 กลุ่มประเทศเนี่ยสูงมากๆเลย แต่พอพูดถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับกลับเป็นที่น่าเสียดายกลับกระจุกตัวอยู่ในประเทศพัฒนาแล้วกับประเทศจีนเท่านั้น แต่ประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศเกิดใหม่นะครับอย่างไทยเองเนี่ยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีน้อยมากๆ แต่พูดถึงเงินลงทุนในสตาร์ทอัพเงินลงทุนในธุรกิจจริงเนี่ยกลับมีการลงทุนในประเทศเอเชียด้วยกันเองเนี่ยสูงมากๆนะครับแต่ว่านะครับในระยะหลังการลงทุนที่เป็นแบบ FDI นะครับหรือ Foreign Direct Investment เนี่ยก็คือการลงทุนทางตรงเนี่ยมีการลดลงในประเทศกำลังพัฒนาแล้วก็ประเทศเกิดใหม่ อย่างที่เราทราบครับว่าเงินทุนกำลังไหลออก จากบทความของ McKinsey นะครับแนวโน้มการพัฒนาของประเทศต่างๆในเอเชียเนี่ยจะพัฒนาดังนี้ครับหนึ่งเลยนะครับจีนจะลดบทบาทในอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้น จะใช้เครื่องจักรหรือพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมที่บริการและเป็นอุตสาหกรรมขั้นสูงแทน ส่วนแบ่งการตลาดที่เป็นอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้น จะตกอยู่ในส่วนของประเทศกำลังพัฒนาอย่างเช่นไทย เวียดนาม ฟิลิปปินส์จะเป็นประเทศที่ได้ประโยชน์ไปอย่างที่2คือมีการใช้งบลงทุนพัฒนาวิจัยในทวีปเอเชียเนี่ยสูงมากๆ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วและจีนอย่างที่3นะครับต่อไปในอนาคตนะครับประเทศในเอเชียจะมีการลงทุนระหว่างกันมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะประเทศที่กำลังพัฒนาหรือประเทศเกิดใหม่ หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับประเทศอินเดีย เพราะประเทศเหล่านี้นะครับยังขาดโครงสร้างพื้นฐานยังต้องการเงินลงทุนอีกจำนวนมากมหาศาลเพื่อที่จะพัฒนาประเทศ การลงทุน infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ อาจจะทำให้เกิดอุตสาหกรรมใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นมาได้ครับ และการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน อุตสาหกรรมต่างๆ ในประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศเกิดใหม่ จะทำให้รายได้ของคนในประเทศนั้นเพิ่มสูงมากขึ้นกำลังแรงงานจะได้รับการศึกษา ได้รับการฝึกฝนเพื่อตอบสนองงานที่จะเกิดขึ้น นี่คือโอกาสของทวีปเอเชีย ซึ่งไม่ใช่แค่เราเห็นนะครับ ต่างชาติก็เห็นยุโรปก็เห็นอเมริกาก็เห็นทุกคนถึงบอกมาว่า go east และจากบทความของ McKinsey นะครับ ประเทศต่างๆนะครับ หรือบริษัทต่างๆ จะมีส่วนร่วมในการเติบโตของเอเชียได้จำเป็นที่ต้องมีการร่วมมือกันมากกว่านี้ supply chain ทางด้านอุตสาหกรรม ทางด้านการเคลื่อนไหวของทุน การเคลื่อนไหวของกำลังแรงงาน รวมไปถึงการท่องเที่ยวนี้ด้วย ซึ่งเป็นเทรนด์ที่มีมาอยู่แล้ว แต่ต่อไปจะยิ่งมีมากยิ่งขึ้น อย่างที่2นะครับ อย่าคิดในรูปแบบของประเทศ ให้คิดในรูปแบบของการพัฒนาเมือง เนื่องจากปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นมาก จะมีบางเมืองเนี่ยที่รับเงินลงทุนมากกว่า พัฒนาเป็นอุตสาหกรรมเฉพาะ และสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยนะครับ เกิดขึ้นทั่วโลก ยกตัวอย่างเลยก็ได้ครับ ในประเทศไทยเราหลาย ๆ คนบอกประเทศกรุงเทพประเทศกรุงเทพ งบมหาศาล สร้างรถไฟฟ้า สร้างถนนใหม่ ลงโครงสร้างพื้นฐานใหม่ กระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพมหานคร ทั้งที่บางจังหวัดบางพื้นที่ยังไม่มีถนนยังไม่มีไฟฟ้าเลย หรือจังหวัดระยองนะครับเราได้รับการพัฒนาทำให้กลายเป็นแหล่งอุตสาหกรรมทำให้ภาคตะวันออกเนี่ยมีรายได้เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย สิ่งนี้เกิดขึ้นเหมือนกันครับในอินเดียในเวียดนามหรือในประเทศอื่นๆทั่วโลก เพราะต้องเข้าใจครับว่าผู้ลงทุนเนี่ยเป็นทั้งรัฐและเอกชนจำเป็นต้องได้ผลตอบแทนสูงเพื่อคุ้มค่าการลงทุน และเขาก็แสวงหาผลตอบแทนที่สูงที่สุดครับ แล้วการที่จะเกิดอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งนั้นน่ะไม่สามารถตั้งขึ้นได้โดดๆ มันต้องมีโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟถนนโลจิสติก หรือแม้แต่การขนส่งทางเครื่องบิน supply chain ของอุตสาหกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นการกระจุกตัวของอุตสาหกรรมจะทำให้ต้นทุนต่างๆ ลดลงครับ นี่คือโครงสร้างการพัฒนาตั้งแต่อดีต และแนวโน้มในปัจจุบันจะยิ่งเป็นแบบนี้เพิ่มมากขึ้นครับ อย่างที่หลายๆ คนบอกครับหนึ่งใน megatrend ของโลกก็คือ urbanization ก็คือเกิดเมืองใหม่ๆ หรือเกิด megacity ใหม่ๆ ขึ้นมากมาย และนี่คือโอกาสจริงๆ ครับพอเกิด supply chain มากยิ่งขึ้น อุตสาหกรรมใหม่ขึ้นมา จะเกิดอุตสาหกรรมใหม่ จะเกิดเมืองใหม่ แล้วการเชื่อมต่อระหว่างเมือง จะยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้น ระหว่างเมืองใหญ่ ๆ ของทั่วโลกครับ ยกตัวอย่างเช่น กรุงเทพนะครับ เชื่อมต่อไปสิงคโปร์เชื่อมต่อไปยังเมืองบังคาลอของอินเดีย แต่เราไม่จำเป็นต้องสร้างสนามบินหรือรางรถไฟไปยังประเทศที่ไม่คุ้มค่าในการลงทุนถูกไหมครับ อันนี้ก็จะเกิดการกระจุกตัวของแรงงาน และกระจุกตัวของความมั่งคั่ง เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอนครับ อย่างที่ 3 นะครับ McKinsey แนะนำว่าประเทศต่างๆ ควรพัฒนาคนให้มีศักยภาพ ให้มีความรู้ทางด้าน digital skill เพื่อรองรับงานที่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อให้ประชาชนสามารถทำงานที่ได้รายได้มากขึ้น และพยายามลดช่องว่างนะครับ skill gap ให้ใกล้เคียงกัน พัฒนาคนให้มีความรู้ที่เหมาะสมกับงานที่มีการจ้างงานณปัจจุบัน อันนี้หลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่าไม่พอใจไม่เป็นธรรม ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเราบอกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของเศรษฐกิจในเอเชียครั้งนี้ แต่ในทุกอุตสาหกรรมมีการแข่งขันกันอย่างสูง และบางอุตสาหกรรมมีเจ้าตลาดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยแทนที่ประเทศไทยจะพัฒนาทุกอย่างแล้วไปแข่งกับคนอื่นที่แข็งแกร่งกันอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าระบบการขนส่งในประเทศไทยเนี่ยดีอยู่แล้ว การส่งสินค้าชิ้นหนึ่งเนี่ยใช้ต้นทุนต่ำมาก แล้วส่งทีละชิ้นก็ได้ โดยสามารถผลักภาระไปยังลูกค้าได้ มันก็เป็นการไม่ถูกต้องถูกไหมครับที่บริษัทต่างๆในประเทศไทยเนี่ยจะมาจ้างคนขับรถเอง ซื้อรถเอง บางทีเนี่ยวันหนึ่งส่งสินค้าได้ไม่กี่ชิ้น แทนที่เราจะแข่งกับเขาใช้เขาไปดีกว่า ยังไม่พูดถึงธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับที่บางทีเนี่ยครองอยู่แล้ว เขามี infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานอยู่แล้ว เราควรต้องเติบโตไปกับเขา แต่ผมก็ไม่บอกครับว่าไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราสามารถทำได้ดีกว่าเขา ตอบสนองช่องว่างผู้บริโภคที่เขาพลาดไป สามารถทำได้ต้นทุนที่แข่งกว่าเขา มันมีโอกาสครับ แต่ว่าขอให้พิจารณาให้ดีว่าเราควรจะทำหรือไม่ ถ้าเรารู้ว่าสู้ไม่ได้ เราก็ควรจะถอย หรือแม้แต่นะครับ เราทำงานในอุตสาหกรรมที่เราเสียเปรียบ ยกตัวอย่างเช่น อุตสาหกรรมเกี่ยวกับการผลิต เรารู้ว่าโอ้โห ตอนนี้จีนเนี่ยผลิตสินค้าอย่างเดียวกับเราเลย ต้นทุนก็ต่ำกว่า เพิ่งซื้อเทคโนโลยีใหม่มาด้วย เรารู้สึกว่าเราสู้ไม่ได้แล้ว หรือเราเห็นแล้วว่าเราไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้ ไม่สามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้ หรือทำให้ลูกค้าถูกใจมาซื้อสินค้าของเราได้ ในบางอย่างผมก็ขอพูดตรงครับว่าอาจต้องยอมรับว่าเราต้องยอมแพ้หรือเปล่า แล้วไปทำอาชีพอื่น หรืออุตสาหกรรมอื่นที่เหมาะสมกว่าหรือเปล่า ถ้าเราไม่รู้จริงๆว่าเราจะสู้คู่แข่งจากต่างประเทศได้อย่างไร นี่นะครับโอกาสจะมาพร้อมความเสี่ยง และผมพอสรุปได้นะครับว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เพื่อให้เราเห็นโอกาสและความเสี่ยงเกิดขึ้นหนึ่งเลยนะครับ แน่นอนครับ ความเหลื่อมล้ำและการเป็นเมืองเนี่ยจะกระจายตัวสูงมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเราควรต้องเรียนรู้และอยู่ในที่ที่มีเงิน เรียนรู้สิ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ อย่างที่สองนะครับ จะมีเมืองใหม่ๆเกิดมากขึ้น และมีการเชื่อมต่อระหว่างเมืองมากขึ้น ถ้าเรามีความรู้เรามีความเข้าใจนะครับว่าเมืองไหนกำลังจะเกิดนะ อุตสาหกรรมไหนกำลังจะเติบโตในเมืองนั้นๆ เราก็สามารถเข้าไปลงทุนในอุตสาหกรรมนั้นได้ก่อน หรือเข้าไปเป็นส่วนร่วม ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกรถไฟฟ้ากำลังจะมานะ เราก็อาจจะไปหาว่าเราจะมีส่วนร่วมกับการผลิตรถไฟฟ้าได้อย่างไร เป็น third tier second tier ได้อย่างไร อย่างที่บอกนะครับว่าดูเป็นเมืองเมืองไปนะครับ ข้อ 3 นะครับ ถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่าง เราควรศึกษาอย่างดีนะครับ ว่าตลาดมีการแข่งขันอย่างไร คู่แข่งแข็งแกร่งขนาดไหน คู่แข่งมีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไร สินค้าหรือผลิตการของเราที่จะผลิตออกมานั้น มีจุดเด่นอย่างไร ตลาดมีขนาดพอไหม ว่าเราต้องการลูกค้าเท่าไหร่ถึงจะคุ้มทุนนะ แล้วมั่นใจว่าจะมีลูกค้ามาซื้อเราได้หรือเปล่าแล้วถ้าคู่แข่งเห็นว่าเราเข้ามาในตลาด เราจะสามารถปรับเปลี่ยนหรือสู้ได้ไหมถ้าเขาเข้ามาแย่งชิงตลาดที่เรากำลังจะทำถ้าเราสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ อาจจะต้องลองพลิกมุมจากลูกค้าเป็นคู่แข่ง อุ้ยเขาขายดี เราไปดูดีกว่าว่าเขาใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง หรือเราจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง ที่จะทำให้เขาขายดียิ่งขึ้น อาจจะเป็นโอกาสในการลงทุนใหม่ๆก็ได้นะครับ เพียงพลิกมุมมอง อย่างที่ 4 ครับ ลูกค้าคือคนทั้งโลก และคู่แข่งของคุณก็คือคนทั้งโลกเช่นเดียวกัน ทุกคนมองมาที่เอเชียหมด ทุกคนมีเครื่องมือและสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ขอให้เราระลึกถึงว่าเรากำลังแข่งกับคนทั้งโลก เดี๋ยวนี้ งานบางอย่างทำที่บ้านก็ได้ นั่นแปลว่าเขาสามารถจ้างคนที่สิงคโปร์จ้างคนที่ญี่ปุ่น จ้างคนที่อเมริกาทำงานเหมือนเราก็ได้เช่นกัน แต่ในมุมกลับกัน เราก็สามารถไปรับจ้างคนจากญี่ปุ่น ยุโรป สิงคโปร์หรืออเมริกาที่สามารถจ้างงานเราได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่แหละครับโอกาสจริงๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และผมสรุปมาได้นะครับว่าณต่อไปจากนี้ไม่ว่าเราจะเป็นนักธุรกิจคนที่หางานทำพนักงานกินเงินเดือน หรือแม้แต่นักลงทุน เราจำเป็นที่จะต้องมีความรู้เฉพาะเจาะจงให้ลึกมากลงไปในแต่ละอุตสาหกรรม เราไม่สามารถหว่านเงินหรือลองทำอะไรโดยที่ไม่มีความรู้ได้อีกแล้วนะครับ ยิ่งถ้าอยากลองทำอะไรเห็นเป็นโอกาสนะครับ ใช้เงินทุนต่ำๆลงแรงเยอะๆ เพราะวันนี้การแข่งขันสูงมากขึ้นกว่าเดิม ในสภาวะที่คนมีเงินน้อยลงกว่าเดิม ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการลงทุนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ผมรบกวนให้เพื่อนๆช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับ ที่ YouTube คุยการเงินกับที แล้วก็ Facebook คุยการเงินกับที ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาจะคุยกับผม แอดมาเลยครับที่ line @tmoney ผมยินดีจะคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะ และตัวผมเองนะครับก็มีกลุ่มปิดใน Facebook นะครับที่ชื่อ Learn and Earn นะครับ อังคาร3ทุ่มนะครับ ผมกับคุณคิม Property Life ก็จะมาสรุปข่าวเศรษฐกิจการลงทุนให้ฟังนะครับ และในทุกวันพฤหัส3ทุ่มนะครับ ผมก็จะมีสอนการเงินการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็จะเชิญคนเก่งๆเนี่ยมาไลฟ์ให้เพื่อนๆฟังด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขอเชิญนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ